せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ท่านและข้าวาสนาผูกพัน บทที่สิบห้า ไปเสี่ยเหมยยกมือที่ยังสั่นขึ้นกุมขมับ ร่างกายเหมือนจะหมดแรงเอาดื้อๆ ลืมตามองคราบเลือดสีแดงบนพื้น แล้วก็รีบเอ่ยสั่งอาจิง รีบไปตามคนมาทำความสะอาดเร็ว เจ้าค่ะ อาจิงรีบวิ่งออกไปทันที ดวงตากลมเชิดเหลือบมองคราบเลือดบนพื้น ก่อนจะมองไปยังทิศทางที่จางเข่อซิงจากไป ยามนี้ในหัวนางพลันว่างเปล่าชั่วขณะ ไม่นานความรู้สึกโล่งใจก็เข้ามาแทนที่ ใจที่หนักอึ้งมาหลายวันผ่อนคลายลง จนรู้สึกเบาหวิว นางกังวลมาหลายวัน เรื่องกลับจบลงง่ายดายเช่นนี้ เป็นโจรที่กระจอกเกินไป หรือลูกน้องของสามีที่เก่งกาจเกินไป ไปเสี่ยเหมยเริ่มไม่แน่ใจแล้ว ณ เรือนตระกูลไป เมืองหางโจว เรียนคุณหนู บ่าวนำจดหมายไปมอบให้แม่ทัพส่งที่ชายแดนเรียบร้อยแล้วขอรับ หลายวันก่อนแม่ทัพส่งส่งทหารไปตามที่ท่านแจ้งไว้ ปรากฏว่ามีรังโจรอยู่จริงๆ แต่ว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เมื่อไปถึงก็พบว่าพวกโจรนอนตายกันเกลื่อน ไม่มีคนรอดชีวิตสักราย อีกทั้งศพของหัวหน้าโจรยังถูกตัดหัว หาหัวที่หายไปอย่างไรก็ไม่พบขอรับลุงเฟิงที่ได้รับมอบหมายให้ไปชายแดน กลับมาเมืองหางโจวในที่สุด กล่าวรายงานหญิงสาว ซึ่งกำลังนั่งจิบชาที่โต๊ะ ไปเสี่ยเหมยยกถ้วยชาร้อนจดริมฝีปาก พลางเหลือบมองจางเข่อซิง ซึ่งยืนอยู่ด้านข้าง ชายหนุ่มยืดอกขึ้นเล็กน้อย นางยังแอบเห็นปลายจมูกที่เชิดขึ้นอีกด้วย ครั้นนึกถึงศีรษะที่หายไป ไปเสี่ยเหมยก็ได้แต่ลอบถอนหายใจเบาๆ ลำบากลุงเฟิงแล้ว ขอบคุณมาก บ่าวยินดีขอรับ ดวงตากลมเชิดมองชายชาราที่ดูอิดโรยเล็กน้อย ลุงเฟิงเดินทางมาเหนื่อยๆ มีอะไรจะรายงานอีกหรือไม่ หากไม่มีก็ไปพักเถิด ยังมีอีกเรื่องขอรับ ลุงเฟิงอึกอักเล็กน้อย ไปเสี่ยเหมยวางถ้วยชาลงบนโต๊ะ เงยหน้าขึ้นรับฟัง ว่ามาได้เลย ชายชาราลอบมองสีหน้าหญิงสาว ใกล้ถึงวันไหว้บรรพบุรุษแล้ว ทางจวนแม่ทัพส่งจดหมายแจ้งกำหนดการมาแล้วขอรับ ไปเสียเหมยนิ่งไป นางลืมไปเสียสนิทว่าถึงเวลาที่พวกบ้านใหญ่จะเดินทางมาไหว้บรรพบุรุษประจำปีแล้ว ชาติก่อนพวกเขาก็มาในช่วงนี้เหมือนกัน จำได้ว่าตอนนั้นไปเสียเหมยใช้โอกาสนี้เข้าไปพูดคุยกับบิดาให้พาตนกลับเมืองหลวง ทั้งยังอาละวาดด่าทอเหล่าอนุและน้องสาวนางที่ติดตามมาด้วย จนเกิดเรื่องวุ่นวายใหญ่โต บิดาจึงสั่งขังนางไว้ในเรือน ไม่ให้เข้าร่วมพิธีไหว้บรรพบุรุษ ตลอดเวลาที่อยู่เมืองหางโจว ไปเสียเหมยถูกกระทำราวกับนักโทษ ไม่สามารถออกจากเรือนไปไหนได้ จนกระทั่งพวกเขาจากไป นางจึงถูกปล่อยตัวออกมา ไปเสียเหมยตอนนั้นเจ็บแค้นใจ เลยอาละวาดทุบตี ปาข้าวของใส่สามี กระทั่งอีกฝ่ายบาดเจ็บเลือดออก ไม่สบายอยู่หลายวัน คิดถึงตอนนั้นแล้ว หญิงสาวก็ถอนหายใจ นางในชาติที่แล้วทำตัวร้ายกาจจริงๆนั่นล่ะ พวกเขาจะมาถึงเมื่อไหร่ อีกหนึ่งเดือนขอรับ ไปเสียเหมยพยักหน้า ข้าเข้าใจแล้ว ลุงเฟิงเอ่ยถาม แล้วเรื่องที่พักจะให้บ่าวจัดเตรียมไว้เลยหรือไม่ขอรับ ร้ายก็ส่วนร้าย แต่อีกฝ่ายมิใช่ไม่เคยลอบทำร้ายนางเสียเมื่อไร ไปเสียเหมยผุดยิ้มราวกับจะเยาะเย้ย ดวงตากลมชัดวาววับ เรือนเราเล็กเกินไป คงต้อนรับแขกไม่ได้หรอก แจ้งโรงเตี๊ยมในเมือง ให้จัดเตรียมที่พักสำหรับพวกเขา ส่วนค่าที่พักก็ไปเก็บกับจวนแม่ทัพเอา จะดีหรือขอรับคุณหนู บ่าวว่าชายชาราทำสีหน้าลำบากใจ ไปเสียเหมยไม่สนใจ ทำตามที่ข้าบอกเถอะ ขอรับ ลุงเฟิงรับคำสั่งก่อนจะขอตัวกลับไปพักผ่อน อาจิงเดินสวนกับชายชาราเข้ามาในเมือง นางวางถ้วยกระเบื้องที่มีของเหลวใส ไออุ่นลอยขึ้นเหนือถ้วยบางเบา คุณหนู รังนกตุ๋นเจ้าค่ะ ดื่มตอนอุ่นๆจะได้สบายท้องนะเจ้าค่ะ ไปเสียเหมยมองของเหลวในถ้วยอย่างสนใจ มือเรียวจับช้อนคนเบาๆ ก่อนจะตักขึ้นจ่อริมฝีปาก แต่เมื่อได้กลิ่นกลับรู้สึกเหม็นจนผะอืดผะอม รีบวางช้อนลงทันที แล้วยกมือปิดจมูกแน่น โอ้ รังนกนี่เสียแล้วหรือ ทำไมเหม็นแบบนี้ อาจิงมองคุณหนูอย่างงุนงง พลางจับถ้วยรังนกมาดมฟุดฟิต ก่อนจะส่ายหน้า ไม่เหม็นนะเจ้าคะ หอมมากเลยเจ้าค่ะ ไม่เอา ข้าไม่ดื่ม เอาออกไปเสีย หญิงสาวหันหน้าหนีทันที อาจิงมองท่าทางรังเกียจของนาง ก็ยกถ้วยกลับมาอย่างงุนงง ก่อนจะเอาไปเก็บในครัว จางเขอซิงเห็นท่าทางแปลกๆของนายหญิง จึงเอ่ยอย่างกังวลเล็กน้อย นายหญิงไม่สบายหรือไม่ พักหลังนี้ท่านกินอาหารไม่ค่อยได้เลย หรือยังมีเรื่องที่รบกวนใจท่านอีก บอกข้ามาเถิด เดี๋ยวข้าไปจัดการให้ ไปเสียเหมยที่อาการดีขึ้นเล็กน้อย ฟังคำพูดของชายหนุ่มด้านข้าง แล้วก็พลันนึกถึงวิธีจัดการของอีกฝ่าย รีบยกมือห้ามทันที หยุดเลย เจ้าไม่ต้องไปจัดการอะไรทั้งนั้น ข้าไม่ได้กังวลอะไร แต่ท่านดูเหมือนจะไม่สบายเลย ให้ข้าตามหมอมาดีหรือไม่ จางเขอซิงยังคงรบเร้า ไปเสียเหมยนึกถึงความผิดปกติของร่างกายในช่วงนี้ ครุ่นคิดถึงอาการแปลกๆของตน ดวงตากลมเชิดพลันสั่นไหว เผลอลูบมือลงบนหน้าท้องแบนราบแผ่วเบา หรือว่าหญิงสาวรีบเงยหน้าเอ่ยกับจางเขอเซียง ไปตามหมอมาเร็วเข้า เห็นท่าทีกระตือรือร้นในฉับพลันของนายหญิง ชายหนุ่มจึงรับคำสั่งอย่างงุนงง รีบออกไปทันที ไปเสียเหมยรู้สึกตื่นเต้น แม้จะไม่ค่อยมั่นใจนัก แต่ก็กลั้นยิ้มไว้ไม่ไหว ริมฝีปากบางขยับโค้งเล็กน้อย ดวงตาปรากฏแววอ่อนละมุนยามลูบหน้าท้องตน วังหยกณหุบเขาโลหิต บรรยากาศยามนี้กำลังคลึกครื้นอย่างยิ่ง เพราะเป็นวันสำคัญของว่าที่ประมุขหุบเขาคนใหม่ เหล่าบ่าวรับใช้และลูกศิษย์ของหุบเขาต่างวุ่นวายกับการจัดการและต้อนรับแขกจากหลายสำนัก กระทั่งคนใหญ่คนโตจากแคว้นต่างๆ ก็พากันมาร่วมแสดงความยินดี ดูท่าว่าที่ประมุขหุบเขาคนใหม่จะผูกมิตรกับผู้อื่นไว้ไม่น้อยทีเดียว ว่าที่ประมุขคนใหม่ ลู่เหวิน อยู่ในชุดหรูหรา บนตัวประดับไปด้วยเครื่องประดับล้ำค่าสมฐานะ ใบหน้าปรากฏริ้วรอยตามอายุที่เข้าสู่ช่วงวัยกลางคน ใบหน้าอ่อนโยนใจดี หางตากลับชี้ขึ้นดูเจ้าเล่ห์ ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนฉายแววพึงพอใจอย่างยิ่ง ยินดีด้วยกับท่านประมุข ชายผู้หนึ่งเอ่ยด้วยน้ำเสียงประจบประแจงชัดเจน ตามมาด้วยเสียงแขกคนอื่นๆที่มาร่วมแสดงความยินดี ขอบคุณทุกท่าน เชิญตามสบาย ลู่เหวินฉายรอยยิ้มเอื้ออารี พลางยืดอกขึ้นเล็กน้อย จู่ๆคนสนิทก็เดินเข้ามาใกล้ แล้วเอ่ยอย่างนอบน้อม ท่านประมุข ท่านเสนาบดีเฮ่อมาถึงแล้วขอรับ ลู่เหวินได้ยินดังนั้นก็เอ่ยขอตัวจากผู้คน เดินออกมายังห้องรับรองที่จัดไว้ ในนั้นมีคนผู้หนึ่งนั่งอยู่ก่อนแล้ว ท่านเสนาบดีมาด้วยตนเองเช่นนี้ ลู่เหวินต้อนรับได้ไม่ดี ต้องขออภัย
เสนาบดีแห่งแคว้นอู่หันไปมองอีกฝ่าย ก่อนจะยกยิ้มเป็นมิตร
ประมุขลู่เกรงใจเกินไปแล้ว วันนี้เป็นวันสำคัญของท่าน ข้าจะกล้ายึดท่านเอาไว้คนเดียวได้อย่างไรเล่า
ลู่เหวินหัวเราะเสียงดังอย่างพอใจ แล้วนั่งลงด้านข้าง
ท่านเสนาบดีพูดเกินไป ข้าย่อมต้องดูแลท่านอย่างดีถึงจะถูก เพราะความช่วยเหลือของแคว้นอู ข้าถึงได้มีวันนี้
เฮ่อไค่หลาง หรือเสนาบดีแห่งแคว้นอู่ยิ้มบาง
แคว้นอู่ช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เป็นท่านที่ลงมือด้วยตนเองจนสำเร็จ
ทั้งสองพูดคุยกันอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนเฮ่อไค่หลางจะเอ่ยบางสิ่งอย่างสงสัย
ไม่กี่วันก่อน กองกำลังของแคว้นอู่ที่อยู่ชายแดนแคว้นหนานถูกสังหารจนสิ้น เมื่อสืบดูร่องรอย พบว่าเป็นฝีมือของคนจากหุบเขาโลหิต
ลู่เหวินผุดนั่งตัวตรง
เป็นไปได้อย่างไร ข้าไม่ได้สั่งให้คนเคลื่อนไหวอะไรที่ชายแดนเลย ข้าก็ไม่ทราบ แต่หลักฐานบ่งบอกชัดว่าเป็นฝีมือคนจากหุบเขาโลหิตจริงๆ ฮ่องเต้กริ้วอย่างมาก จึงให้ข้ามาถามท่าน
ลู่เหวินครุ่นคิด
ข้ายืนยันได้ว่าไม่มีคำสั่งให้เคลื่อนไหวใดๆ เป็นไปได้หรือไม่ว่ามีผู้ไม่ซื่อตรงกับท่านประมุขลอบลงมือโดยพลการ
เห่อไค่หลางถามอย่างเชิง
ตอนนี้หุบเขาโลหิตอยู่ในกำมือข้า ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่ง นอกจากพวกสุนัขที่ซื่อสัตย์กับนายเก่าไม่กี่ตัวเท่านั้น หรือว่า
ลู่เหวินพลันนึกถึงบุคคลน่าสงสัยออก เห่อไค่หลางหรี่ตา
ท่านนึกออกแล้วใช่หรือไม่
ลู่เหวินพยักหน้า
ข้าคิดว่าเป็นพวกมันแน่ หลายวันนี้ได้ข่าวว่าคนของอดีตประมุขหายตัวไปจากหุบเขา ข้าเองก็ไม่ได้สนใจพวกสุนัขไร้นายนี้เท่าไร ไม่คิดว่าจะออกไปก่อเรื่องให้ท่าน
เห่อไค่หลางครุ่นคิด
หรือพวกเขาจะได้เบาะแสของอดีตประมุข
ลู่เหวินหัวเราะ
ไม่มีทาง ฝ่ายนั้นโดนพิษไร้ยาถอน ลมปราณเสียหาย จนไม่อาจใช้วรยุทธ์ ทั้งยังบาดเจ็บตกหน้าผาไปอีก ไม่มีทางรอดแน่นอน หากเป็นเช่นนั้นก็ดี แต่การที่พวกเขาทำร้ายคนของแคว้นอู สร้างความไม่พอใจแก่ฮ่องเต้อย่างยิ่ง
เห่อไค่หลางถอนหายใจ ลู่เหวินรีบเอ่ยเอาใจ
เรื่องนี้ไว้เสร็จงานเลี้ยง ข้าจะส่งจดหมายไปขอโทษฮ่องเต้ด้วยตนเอง ท่านวางใจเถอะ เช่นนั้นข้าก็วางใจ หลังจากพูดคุยกันสักพัก ทั้งคู่จึงออกไปยังงานเลี้ยง ภายในงานเหล่าผู้อาวุโสของหุบเขา รวมถึงแขกต่างนั่งประจำที่ กินดื่มเคล้าคลอเสียงดนตรีกันอย่างเพลิดเพลิน ลู่เหวินมองทุกคนที่มาร่วมงาน ด้วยหัวใจพองโตอย่างมีความสุข ในมือถือจอกสุราชูขึ้นด้านหน้า เอ่ยด้วยน้ำเสียงถ่อมตน ลู่เหวินขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ หากวันหน้าใครมีปัญหาอะไร สามารถเอ่ยกับข้าได้เสมอ หุบเขาโลหิตยินดีช่วยทุกท่าน หุบเขาโลหิตมีพลังอำนาจยิ่งใหญ่ รวมถึงเครือข่ายข้อมูลที่มีอยู่ทั่วทุกแคว้น เดิมนั้นประมุขคนก่อนๆไม่สนใจยุ่งเรื่องภายนอก แม้จะมีคนใจกล้าเข้ามาประจบใจหวังผูกมิตร แต่พวกเขาทุกรุ่นล้วนเย่อหยิ่งถือดี ไม่เคยคิดสอดมือเข้ายุ่ง จึงทำให้หลายฝ่ายต่างเกรงกลัว ไม่กล้าเข้าหาหุบเขาโลหิตมากนัก แต่หลังจากลู่หวันได้เข้ามาดูแลหุบเขา อีกฝ่ายก็เปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ ทั้งยังผูกมิตรกับเหล่าสำนักต่างๆ ทำให้มีผู้เริ่มต้องการใช้ประโยชน์จากการผูกมิตรนี้ด้วยเช่นกัน ยินดีกับท่านประมุข ทุกคนเอ่ย พลางยกจอกสุราขึ้น ลู่เหวินยิ้มอย่างพอใจ ยกจอกสุราขึ้นจดริมฝีปาก ก่อนจะได้ดื่มพลันมีเสียงคนผู้หนึ่งดังมาจากด้านหลัง โอ้ เหตุใดวันนี้จึงดูคลึกครื้นเสียจริง มือที่ถือจอกพลันสั่นสะท้าน ร่างแข็งทื่อหันกลับไปช้าๆ บนแท่นที่นั่งขนาดใหญ่ของประมุขหุบเขาโลหิต ตัวบัลลังก์ทำจากหยกสีเหลืองนวล แกะสลักเป็นรูปเสือตัวใหญ่กำลังนอนอยู่ ส่วนหัวอันใหญ่โตหันมาทางด้านหน้าแยกเขี้ยวดุดัน ลำตัวโอบล้อมแท่นที่นั่งราวกับปกป้องผู้ซึ่งนั่งอยู่ตรงกลาง บนบัลลังก์หยกมีชายหนุ่มผู้หนึ่งนั่งอยู่ ร่างสูงเอนพิงพนัก ใบหน้าหล่อเหลาคมคายผุดยิ้มบางเบา วางศอกข้างหนึ่งบนที่วางแขน ยกมือเท้าศีรษะด้วยท่าทางเกียจคร้าน แต่ดวงตาสีอำพันสว่าง เมื่อมองลงไปเบื้องล่าง แฝงไปด้วยรังสีกดคม จะเจ้าเป็นใคร เหตุใดถึงกล้าไปนั่งที่นั่งท่านประมุข ลงมาเดี๋ยวนี้ แขกบางส่วนตะโกนขึ้นอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว แต่เมื่อดวงตาสีอำพันสว่างเบนมองพวกเขา ก็ยิ่งรู้สึกได้ถึงแรงกดดันชัดเจน จนขาเริ่มสั่น แทบอยากหายตัวไปจากตรงนั้น ประ ประมุข ท่านประมุขใช่ท่านจริงๆ ไม่ใช่ว่าท่านตายไปแล้วหรือ เหตุใด เหล่าผู้อาวุโสที่จำใบหน้าและดวงตาสีอำพันของประมุขหุบเขาได้ พากันเอ่ยขึ้นด้วยความตกตะลึง พวกตนได้รับแจ้งจากลู่เหวินว่าอีกฝ่ายตายไปแล้วมิใช่หรือ เหตุใดตงฟางหงจิ้นมองเหล่าตาเฒ่าทั้งหลาย พลางยิ้มมุมปาก ดวงตาสีอำพันเหลือบมองลู่เหวินที่ยืนหน้าซีด แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเอื่อยเฉอยแต่เจือแววเยือกเย็น ถามเขาสิ ลู่เหวินเป็นฝีมือเขาเช่นนั้นหรือ เสียงเอ่ยถามดังขึ้นโดยรอบ ลู่เหวินที่ถูกดวงตาสีอำพันเบนมองมาพลันสะดุ้งเฮือก มองไปรอบๆแล้วคิดหาทางแก้ตัว ลอบส่งสายตาให้คนสนิท เรียกกองกำลังลับมาช่วยเหลือ คนสนิทลอบพยักหน้า กำลังจะแอบออกไปเงียบๆ ฉับ เสียงกระบี่ตวัดขึ้นกลางอากาศ พริบตานั้นศีรษะชายหนุ่มคนดังกล่าวก็ร่วงลงพื้น เรียกเสียงร้องตกใจจากคนในห้อง คนที่ตัดคอผู้อื่นกลับแสดงท่าทีเรียบเฉย ราวกับเพิ่งตัดต้นไม้ธรรมดาเท่านั้น หยิบผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดคราบเลือดบนกระบี่ช้าๆ ใบหน้านุ่มนวลเงยขึ้น มองว่าที่ประมุขหุบเขาซึ่งยืนอ้าปากค้างไปแล้ว ลู่เหวินพลันได้สติก่อนจะตะโกนก้อง ลี่จิน เจ้าทำอะไร ชายหนุ่มเจ้าของชื่อเก็บกระบี่เข้าฝัก โยนผ้าเช็ดหน้าเปื้อนเลือดลงบนร่างไร้ศีรษะตรงหน้า ก้าวข้ามร่างนั้นมายืนหน้าบัลลังก์หยก แล้วค้อมกายคำนับ ลี่จินคารวะนายท่าน ลำบากเจ้าต้องดูแลหุบเขามาหลายปี ทำดีมาก ตงฟางหงจิ้นเอ่ยกับเขา ลู่เหวินได้ยินพลันเข้าใจเรื่องราว ที่แท้สุนัขตัวนี้ยังคงทำงานให้นายเดิม ตอนที่ตงฟางหงจิ้นหายตัวไปช่วงแรก เนื่องจากความสามารถด้านการจัดการเรื่องต่างๆในหุบเขาของหลี่จิ้น เขาจึงเกลี้ยกล่อมให้คนผู้นี้ทำหน้าที่เดิมต่อไป แม้อีกฝ่ายจะเล่นตัวอยู่พักใหญ่ แต่สุดท้ายก็ยอมตกลง ไม่คิดว่านั่นจะเป็นเล่นละครตบตา ลู่เหวินที่รู้ว่าตนกำลังจะจนมุม หยิบบางอย่างขึ้นเป่าเสียงแหลมดัง รออยู่สักพักก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใบหน้าซีดเผือดมีแววตื่นตระหนก ท ทำไมกัน ตงฟางหงจิ้นกระตุกยิ้มเย็น เสียงทุ้มต่ำแฝงกลิ่นอายสังหาร เรียกหาพวกสุนัขรับใช้งั้นหรือ นายท่าน ถังซีห่าวเดินเข้ามาในห้อง ก่อนจะโยนศีรษะหัวหน้ากองกำลังลับของลู่เหวินลงบนพื้น ศีรษะนั้นกลิ้งหลุนหลุนแล้วไปหยุดอยู่แทบเท้าผู้เป็นนาย เผยให้เห็นใบหน้าหวาดกลัว ดวงตาเบิกโพรงของอีกฝ่ายอย่างชัดเจน ลู่เหวินเห็นศีรษะบนพื้น ดวงตาก็เบิกกว้างอย่างตกตะลึง บะ ไม่ ไม่จริง แย่แล้วขอรับ ด้านนอกมีหัวคนกองอยู่เต็มพื้นไปหมด บ่าวรับใช้วิ่งเข้ามารายงาน ด้วยน้ำเสียงแตกตื่น เสียงพูดคุยรอบข้างดังเซ็งแซ่ขึ้นทันที ก่อนจะมาที่นี่ ตงฟางหงจิ้นกับถังซีฮาว ได้บุกเข้าไปทำลายรังของกองกำลังลับ ที่ลู่เหวินแอบซ่อนเอาไว้ ตัดหัวพวกมันทุกคน แล้วนำมาเป็นของขวัญให้อีกฝ่าย ลู่เหวินที่รู้ตัวว่าไร้ทางหนีรอดหน้าซีดเผือด ก่อนจะแสยะยิ้มแล้วหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ฮ่าฮ่าฮ่า ตงฟางหงจิ้น เจ้ามันโชคดีจริงๆ โดนขนาดนั้นยังไม่ตาย เมื่ออีกฝ่ายเปิดเผยธาตุแท้ ผู้คนที่รับรู้พลันตกตะลึง พวกผู้อาวุโสได้แต่อ้าปากค้าง เอ่ยคำใดไม่ออก แขกร่วมงานต่างนั่งเงียบเชียบ ราวกับไร้ตัวตนอยู่ในโถงแห่งนี้ ตงฟางหงจิ้นยิ้มเย็น สงสัยนรกไม่ต้อนรับข้า แต่เจ้าสิไม่แน่ ก็ลองดู โดนพิษไปขนาดนั้น ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าจะยังเหลือพลังมาต่อกรกับข้า ลู่เหวินที่สติแตกไปแล้วเอ่ยอย่างสติหลุด ชักกระบี่ออกมาแล้วพุ่งกายเข้าหาอีกฝ่ายอย่างรวดเร็ว ระวัง เหล่าผู้อาวุโสตะโกนอย่างตื่นตระหนก แม้ลู่เหวินจะไม่ใช่สายเลือดประมุข แต่ก็มีฝีมือล้ำเลิศติดอันดับในหุบเขา ยิ่งตอนนี้พลังเพิ่มพูนจนล้ำหน้าทุกคนในสำนักไปไกล เยี่ยงนี้ชายหนุ่มจะรับมือไหวได้อย่างไร ตงฟางหงจิ้นมองร่างที่พุ่งตรงมาด้วยแววตาอำมหิต ดวงตาสีอำพันสว่างวาบ พริบตานั้นทุกคนในห้องโถงพลันรู้สึกถึงแรงกดดันของปราณทรงพลังที่ปรากฏอยู่ในอากาศ ตูบ ลู่เหวินที่พุ่งไปด้านหน้า พลันถูกปราณแข็งแกร่งกดร่างลงบนพื้นอย่างแรง ตัวกระแทกพื้นจนได้ยินเสียงกระดูกแตก กระอักเลือดออกมาทันที นั่นมันพลังอะไรกัน ทำไมถึงได้มีแรงกดดันมหาศาลเช่นนี้ เสียงผู้คนดังอื้ออึง พวกเขามองไปที่ร่างสูงบนบัลลังก์หยกอย่างประหลาดใจปนหวาดกลัว นั่นมันหรือว่าผู้อาวุโสมองพลังของชายหนุ่มที่เพิ่มขึ้นจากเดิมอย่างมหาศาล มองดวงตาสีอำพันที่สว่างวาบทำให้นึกบางสิ่งออก ในที่สุดประมุขคนปัจจุบันก็หาของวิเศษของอดีตประมุขรุ่นแรกพบแล้วสินะ ตงฟางหงจิ้นเลิกทำตัวเกียจคร้าน ลุกขึ้นยืนในที่สุด ก้าวไปหาอีกฝ่ายช้าๆ ก่อนหยุดลงตรงหน้าลู่หวนที่นอนบาดเจ็บ ดวงตาสีอำพันหลุบมองอีกฝ่ายอย่างเย็นชา ไหนบอกจะลากข้าลงนรกไปด้วยกัน แค่นี้เองหรือ เสียงทุ้มต่ำแฝงไปด้วยความเย็นเยียบ ฆ่าข้าเลยสิ อึก ลู่หวนตะโกนก่อนจะกระอักเลือดอีกรอบ เพราะแรงเตะที่ท้องจนร่างปลิวไปอยู่หน้าประตู ตงฟางหงจิ้นถูปลายรองเท้าที่เปื้อนเลือดกับพื้นเพื่อเช็ด ก่อนจะหมุนตัวกลับไปนั่งบนบัลลังก์ตามเดิม ริมฝีปากหยักยกยิ้ม ฆ่าเจ้าง่ายๆ จะสนุกได้อย่างไรเล่า ชายหนุ่มเอ่ยคำสั่ง นำมันไปกรอกยาพิษทำลายอวัยวะภายใน แล้วจับโยนลงหน้าผา พอใกล้ตายก็รักษา รักษาแล้วก็กรอกยาพิษซ้ำ จับโยนลงไปใหม่จนกว่ามันจะตายเอง ขอรับ เหล่าองครักษ์ที่ดูแลภายในโถงรับคำสั่ง ก้าวเข้าไปหาร่างที่กระอักเลือดอยู่บนพื้น ลู่หวนเห็นอีกฝ่ายเข้ามาใกล้ก็รีบหาทางหนี หยิบระเบิดควันที่พกติดตัวปาลงพื้นทันที แคกแคกเหล่าผู้คนไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายจะยังมีลูกไม้หลงเหลือ ต่างสำลักควันก่อนจะมองไม่เห็นตัวคน ลู่หวนสบโอกาสรีบพยุงกายลุกขึ้น มุ่งหน้าไปทางประตูอย่างรวดเร็ว
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ